แฟนของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้าเหมือนแขกตาก็ผมยาวผิวพรรณออกเป็นสีขาวๆความสูงความยาว180พอดี คุณฟางร่างเดียวอารมณ์ชองใส่เส้นทอง10 บาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศี25พอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานเข้าพรรษาน้ำพองบรรยากาศทำให้สองต่อสองสบตายืนมองเขาชักกล้องถ่ายเอา ต่อจากนั้นเขามาควงเขามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไปนา เห็นพ่อแม่เขาก็บอกสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม ความเรือจอสิมาขอตั้งหลายเถื่อเอ้าความเรือจอสิมาขอตั้งหลายเถื่อซุ่มพ่อแม่พวกเสือกับบ้านเนื้อเสือใจ จนว่าได้เขามาเที่ยวงานใหม่เพราะมันตัวบางใจอับไปขอเบิดเลย เขาชอบเล่นเกมโฮเต้นและตะหัวคำเขาชอบเล่นเกมโฮเต้นแต่หัวคำดูเขาทั้งบนปีเดียวนี้ผ่านกลายจนว่าได้เวลาลวงตีสามจนถึงยามสิเมื่อนอนก็บ่จะอ่อนมาเออ นั่งกลับอยู่รุ่งเช้าจนตีห้า ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกพื้นแฟนของฉันจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่งโล่งไป คือรถเก๋งเขาไม่มีทางออกจอดข้างนอกรถสลับกลับไม่ไหว ฉันคิดแปลกเลยได้แหลกตามเขาไปทางที่ไหนก็ไม่มีตะวีแววจนลงห้องสาวน้ำพองคนสาวจนลงห้องสาวยุกีคนสาวนั่งอะไรพานะห้องท่าผู้บ่าวรวยไผสีช่วย ไผสีช่วย ไผสีช่วยเอ้าสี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  ไผสิช่วยออกค่าโดยสารสาวน้ำพองมางานนะหลวงนะเลยไป อายได้คุณสุ่มกันมาโหมาน้ำแฟนละผู้โกโสดสำแนว เห็นหุงแล้วน้ำพองอยู่ทางใดเอาหมดที่การไป งอมใจ น้องบาน แม่ที่ดีคือ
ไม่ห้ามครับผม ลืมใจจังมาเจอไม่ห่างจังจังเต็มตาหล่อนนั้นนาอายุมาไว้ไม่เกินสาวสองหน้าตาท่าทางก็เท่แถมมีเสน่ห์เป็นกองของเดิมที่เคยครอบครองปล่อยให้น้องมาได้ไงกัน
เจ้าของคนเดิมก็ปล่อยให้น้องมาได้ง่าย
กันมาจับพิมพ์ใจบอกใจแล้วก็ดูบัวพันปืนไฟของลายเหล็กลากาไฟน้ำมันบัวพันลายเวแม่ห้างมหาเสน่ห์ดีกว่าสาวสาวนักเรียนมอ
แม่ห้างยังโจ้กว่าสาวๆนักเรียนหนึ่งได้ใจเด้อมา
โอ้ยน้องไอคิดต่อเจ้าจันละสาวไม่ห่างคนงามเขาแพงเอ่ยเคยมีแฟนเดินตามมาธรรมดาละเกินแล้วนางเอ่ยเคยแปลเคยบอกกับพ่อว่าก็เป็นตาทาท่านให้ห้ามจะไว้ก็บอกฟังได้น้องเอ่ยให้วันเคยไม่หาคนไทย สบายใจได้แค่ไม่ไกลได้พูดได้คุยว้าวสวยๆก็ชมมาถูกกับหูเลยน้องเรื่องยังถึงเป็นไปหาแต่พอได้หาคือกระทอของกาจะคงมาพอต่อพี่น้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมพี่นี่แสนนิยม
อยากและอยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างไปสาวตาคมคือหนึ่งในล้านก็แลแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาได้เลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยัง
คำเอ๋ยโอ้สาวแม่ห้างอนามนิดามปีนี้ปีนี้เดือสมประการหน้าที่คือสิ่งที่พี่ต้องการพอและที่จ้าจ้าเอาจ้าจ้าจ้าโจนให้มาหลายคนก็ต่างสั่งมันก็พังจะซ้ำมันก็ห่างจังกระทอได้น้องพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห้างกันแล้ว ขอต่อไปเตรียมเอวไว้นะฮะ อยากได้อยากลุ้นอยากลองอยากจองเป็นผู้สร้างสมแม่ห้างเป็นสาวตาคมคือหนึ่งในลานสแลแก้วตาถึงมีรักที่ผ่านมาบอกเป็นปัญหาได้เลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหาหยัง
คำเอ่ยโอ้สาวแม่ห้างนางนิดาดีดีที่นี่เดินสมประการนั่นคือสิ่งที่พี่ต้องการบอก
เลยถึงจ้าจ้าเอา
จ้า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 
ขอสิเบิ้งผู้ใดก่อนดีวะ
เดี๋ยวดิพี่โซบีผมยังไม่เห็นพี่เลย
เดี๋ยว
มอนดูแต่ไอ้มอนดู
เอาคนละคนได้ไหมเอาทีละคนทีละ
ทีละคนฟัง
เอาคนไหนก่อนดีแม่เอาคนไหนก่อนเสิร์ฟคนไหนก่อน เสิร์ฟคนนี้ก่อนเหรอเอาคนนี้ก่อน
เสิร์ฟพี่โซบีก่อน
เดี๋ยวให้น้องชายกินแทน
อันนี้โอ้โหอันนี้เสิร์ฟพี่โซบีอันนี้เสิร์ฟผม
เสิร์ฟมือเบสก่อนได้ไหมอ้าวอาจารย์มือเบสเสียงปรบมือให้หน่อยค่ะ
ให้มือเบสหน่อยมือเบส ดูมือเบสหน่อยออกมาหน่อย
โชว์อาจารย์โชว์ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว
โอ้โหลืมหูซิปลืมหูซิป การระเบียบเตรียมตัวนะคำเอ่ยโอสาวแม่หางนางมีดาว
เออ
อีลีเดอร์ทรงผักกาดนั่นคือสิ่งที่พี่ต้องการบอกเลยถึงจ้า จ้า จ้าจ้าจ้าเลยถึง
เดี๋ยวอันนี้เขามีสโลแกนของเขา
ว่า
เขาเรียกว่านิ่มๆแต่คุณภาพ
หรือเล็กซัสแถมซอยนั่นเองกันแหละ
โอ้โหฮะ
ประมาณนั้น
บอเซียว
บอเสียว บอเสียวอ้าวดูดิ
ขอพี่ซีโบ
คำเอ่ยโอสาวแม่หาง ดาว อี เดอทรงผักกาด นี่คือสิ่งที่พี่ต้องการบอกเลยถึงจ้า จ้า จ้าจ้าจ้าเลยถึงจ้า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  ปวดหลัง
เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็น
โอ้ย
พี่ ขออนุญาตนะ รุ่นนี้อะไรไม่มีเปลี่ยนแล้วนะพี่เราต้องระวังระวังหน่อย
ออกอาการว่าตัวเองแก่ อ่ะบอลครับ บอลครับถึงคุณแล้วอ่ะ
ไม่รอดไม่รอดไม่รอด
ขยับมาอีกนิดนึง โอเค
เตรียมกล้องของท่านมาให้ดีๆ
อ่ะ กล้องจ่อไว้นะครับคำเอ๋ยโอ้สาวแม่หาง
ลิ้นมาทำไมก่อนเกลียดอ่ะ ลิ้นมาทำไม
สมผักกาด นั่นนี่คือสิ่งที่พี่ต้องการบอก
ยัง
จ้า จ้า จ้าจ้า
เดี๋ยว
มันเกี่ยวอะไรกับกูวะ
สารภาพมาก่อนบ้านแฟนคลับยูกิอยากเป็นพี่ป๊อกซีตอนนี้
ไอ้เอ้ย
อ้าวคำเอ๋ยโอ้สาวแม่ห้าง เอาลองนะ ลองนะ เอาเลยถึงจอ ถึงจอ ถึงเฮ ใส่นอเอว จอจังหวัดใต้ เจ็บไหม
ไม่ครับ โอ้ ตาลายหมดเลย
หนึ่งโมง9มาแล้วตอนนี้
นึกว่ารถชน
โอ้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 
ขอบคุณครับ โอ้เห็น
คุณแม่ใจเย็นคุณพี่คุณพี่คุณพี่ จับได้แต่อย่าจกนะคะ จับได้แต่อย่าจกนะ
แบบนี้เลย เลยถูกจอโดนให้มาหลายคนแล้วก็ตาม ต่างมันบ่ผ่าน มันบ่ห่างดังกระท้อที่น้องพี่อยากร่วมชีวิตกับแม่ห่างสแล